ไม่คิดไม่ฝันว่าต้องมาภูกระดึง ทริปนี้พาลูกมาเปิดประสบการณ์ชีวิต เดินจากตีนเขา เดินกันไปเรื่อยๆ ใช้เวลาเป็นครึ่งค่อนวัน ทุกคนเดินไปเดินไปบ่นบ้าง เป็นระยะแต่ไม่มีใครท้อ เหนื่อยก็พัก แต่เราก็ยังคงเดินกันไปเรื่อยๆ จนในที่สุด ก็ถึงที่หมายสักที
ครั้งหนึ่งในชีวิตเราคือผู้พิชิตภูกระดึง
เสียงเอฟเฟกต์
จากป้ายผู้พิชิตก็เดินต่อไปยังศูนย์บริการนักท่องเที่ยววังกวาง ถึงแล้วก็พักผ่อนกันหนึ่งคืน เช้าวันต่อมา ก็เดินเลาะเลียบกันไปน้ำตกถ้ำใหญ่ จากนั้นก็ไปเดินตามหน้าผาต่างๆ ใช้เวลาเดินกันหนึ่งวันเต็มๆเช่นกัน ถึงเวลาต้องกลับแล้ว มหกรรมการเดินเดินเดินทางราบ ผ่านต้นสนเดียวดาย นี่ไงป้ายผู้พิชิต เดินลงกันไป ใช้เวลากันเป็นวันเช่นกัน
ออกกันมาแล้วนะ <laughs> เอไปเราพิชิตกันเสร็จแล้ว เย้ บ๊ายบาย